บัดนี้ผู้ฟังเอ๋ยฟังนิทานกำลังห่าวปานกินเจ้าบักพร้าวแก่ซะแล้ว นิทานดีเด้ออีแม่ ลูกหลานมาฝากตอนแม่ยายเจ้าให้นางฟัง บัดนี้แล้วพี่น้องกล่าวมาใส่ดอกหั่งโจรซะแล้วบอนหมู่คนอันตพานสิอยู่กันขั้นเป็นก่อน ตอนนี้แล้วไปสติที่เจ้าเสือดาบเข้าไปเบาต่อซะแล้ว ควมในใจขั้นเทือนี่สิไขสี่ว่าจังไหนเสือดาบนะครับก็ได้มอบหน้าที่แก่พระเอกโจอีน้อยเพชรจำปามอบให้มันม้วนขน่อยในนิทานท่องเลืองสายแนนพรหมลิขิตมอบให้เสริมมวลต่อขน่อย
ละขึ้นซื้อโจรจะต้องกาไผกาวามีฝีมือนี่แล้ว ถ้ามันขึ้นก็คงดาบเดือดกระเด็นน้องพื้น ขึ้นมาทำที่กาสีดาบมาต้องตายแน่เด็กน้อยหอดเท่าแก่ก็ต้องฆ่าให้เกียงบ่เหลือไว้ดอกเห็ดแนว พญาเมืองก็ตามแล้วแนวบ่แม่นพอของเฮา สิจับเอาลูกสาวมาเห็ดเมียให้มันแล้ว หอกเงาดื้อธนูกายิ่งมาบ่ไหววันฟันแทงข่อยบ่เข้าบ่คุยเบาแต่เรื่องจริงเออ ละมือนี้แล้วฮอดกำหนดแล้วพี่น้องพี่น้อง สิปุ้นหอดนครหลวง สิทวงเอาบัลลังก์เมืองเบิ่งก่อนนะ ในวันนี้ สุขสบายดีพี่น้อง เสือดาบคือน้ำข่อยสื่อแสดงอยู่ในเดือง พี่น้องเอ้ยว่าอยากเบา แต่ละมือละเว้น ผาแต่ลูกน้องปุ้นกินจี้กินสู้มือนี่ก็พ่ออยู่พ่อกินน้ำการปุ้นการจี้หันละเมื่อนี้ว่าสิเอื้อนเอาลูกน้องทั้งสามคนนะขึ้นมาปรึกษาหารือเบิง ได้ยินข่าวว่าเมืองไพศาล ลูกสาวพญาไก่สีดักผู้งามงาม เสือทั้งสามเอ้ย ขึ้นมาหาเขาเนี่ย พ่น เอฟซีเพิ่นหลายคัก เอาจับมือเพิ่นแน่ เออหันละ เอาจับอยู่บนขึ้นนะมันนี้บ่ได้รับหรอก เอาเอาจังซี่เมื่อนี้นะเขาว่าสิสวดเอาพวกตัวทั้งสามนะไปตีเอาเมืองไพศาลได้ยินข่าวว่าอยู่เมืองไพศาลนี่มีแต่ผู้สาวงามๆแหม่เสือดำตัวบ่
สวัสดีเออ
ตัวบ่อยากได้ที่เมียนะ
โอ้ยยักได้เลยเนาะนี่หาผู้สาวนี่
เออหันละเมื่อนี้นะสิพาไปปล้นเอาเมืองไพศาลนี่แต่ผู้สาวงามๆแหม่
บ่ขอถามแหน่
ถามอย่างนี้
ผู้สาวสามคนนี่มีบ่
ซ้ำเจ้ากับมี
ว้ายให้ยักได้เลยเนาะ
ใหญ่ก็เจ้ากับมีเจ้าสิเอาน้อยหรือเอาใหญ่
โอ้ยเอาของใหญ่พอแล้วก่อน
เอาของใหญ่
เออ
โอ้ยเขาสิบอัดตังตายที่
โอ้ยบ่ตายดอกสามคน
เอาคันสั้นเขาพากันไปเตรียมเอาง้าวเอาดาบเพื่อสิไปตีเอาเมืองไพศาล
โอ้ย
เอ้ยติ้วน่ะเอาป้ายไปติดไว้แต่ละหมองแต่ละบอนคนก็หุ่มเบิ่งหลายๆตัวพอ
แม่นสบโลกโอ
แม่แล้ว
้ยพ่อกะดีใจน้ำหลายๆพ่อแสดงคนกาคนหานมาปกปักหักษาบ้านเมืองของเฮาเสด็จโลก
แม่แล้วพอ สาธุเด้อจังใดจังใดก็ให้พ่อคนใจกล้าใจหาญที่มาปราบโจรม่านให้ได้เนาะพ่อเนาะ
แม่นโลก
ลืมบ่นี้ยามเมื่อได้ยางใหญ่ใหญ่ยางเข้าในเมืองพุ่นแล้วละแนมเห็นเมืองนาคงเคยอยู่บ่ไกลดอกเขานี่ละนี่ละบ่เพิ่นว่าเมืองไพศาลพุ่นองค์พญาดอกเนาอยู่เฮากะบ่นอผู้บอกเคยได้ดอกผ่านมาลายางไว้ไว้น้องลาสุดใจพี่เฮาทั้งสองนี่แล้วสายตามองสิแนมหวังแนมหวังสิกวงใหญ่ดอกข้าวนี้ตั้งสติขันเอาไว้เป็นจังใดก็ตามสร้างละผู้ฟังเอ๋ยลองเสียงดวงเบิ่งหนึ่งครั้งสิเป็นแท้ว่าจังใดนานวล โอ้ยโน
ก็สิแม่นวังแม่นแล้วน่ะเนาะ
โอ้ยนา พองโอ้
เบิ่งคือเมือง
ยละนะ
คือเมืองใหญ่ไพศาลแท้มันแม่นอยู่บ่
อาจังบาเดละน้องลาเอ้ยเป็นจังใดก็ตามสั่งสองคนเฮาเฝ้าเขาไปรายงานโตเบิ่งสะก่อนเนาะน้องลาเนาะ
ฮะ ไป กระสันไปเฮาย่างไปไป
ติ๋ว แม่นเสียงผู้ใดได้โลก
ผู้ได้ยินเสียงคนปากแม่แล้วเอ้ย
ปาก
เนี่ยไป
ไปเบิ่งนะเบิ่งติ๋ว
ไหว เบิ่งพระราชวังเพิ่นก็เปิดประตูกวงอยู่น้องลาเอ้ย
บ่แม่นมีคนมาสมัครแล้วบ่เอ้ย จะไปหาเบิ่งดูได้ยิน
มามา
เอากระสันย่างไปถามเบิ่งซะนะ
เสียง
คือสิมาถึงมองละละ
เออเออ
คือคืออยู่เด้
ห้อย
ว้าย
แม่นอีหยังครับ
แม่นอย่างเดียวดิ
ไม่หยังเอ้ยโจรมาบ่เอ้ย
ฮะ
จักแล้ว
เจ้าแลได้อย่างเดียวดิ
โจรมาเรื่องหยังมานี่
อัน บ่แม่นหมีแพนด้าบ่
แม่นผู้ใดละติ๋ว
มีเพนด้าว้าย
ผู้ใดติ๋ว
เพราะว่าที่อยู่ในเมืองในวังสิมีหมีแพนด้า
คนมาคนมาคนมาพ่อ
ว้าย
อันแม่นหยังน้อขาวโพโวโพโวอยู่เมื่อกี้นี่
ตกใจเบิด
ไปเบิ่งอีดูเอ้ยมันแม่นคนหยุด
โอ้ย
สัตว์ปีก
โจร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกลูกลูก
บ่หรือว่าสัตว์ ลอยน้ำ
คันโจรก็แม่นเจ้า
ย่าน
ตายก่อนเลยแหละ
ว้าย
ย่านโจรมาลูกพอ
ระวังได้ไอ้
สิเข้าไปเสียง
เจ้าน่ะมันกัดข้อเจ้าได้
โอ้อัน
บ่แม่น
อันนั้นเป็นคนอยู่บ่น้อ
อุ้ยถือมีดมาพร้อมเด้เอ้ย
ผู้นี้ก็แมนคนอยู่ดอก
โอ้ยว่าเป็นสัตว์เลี้ยง
คนบอกเออ
คนคน ตกใจเบิดบักหลา
โอ้ย
โอ้ย
อันหมายความว่านี่แม่นอันนครไพศาลแม่นบ่
แมน
ว้าย
อันอันอันยืนยืนอยู่นี่แม่นผู้ใดเนาะบัดนี้
นี่พอพญาไก่สีสะเด้
ห้อยห้อยพ่อพญา
ฮะพ่อพระเจ้าว้ายแค่ได้ตกใจอีแล้ว
นี่
โอ้ยเนาะ
โอ้ยขออภัยโทษเด้อขะหน่อย
บ่แม่นหมา
ขออภัยเด้อก็ได้เด้อ
อัน บ่คิดว่าเป็นพญาเจ้าฟ้าสันดอกก็เลยอันยางเขามาทักทายแบบบ่สุภาพสันดอกขะหน่อย
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ห่วยอ้าย
เดี๋ยวนี้พอสิถามซื้อเสียงเลี้ยงน้ำของพวกเจ้าพวกเจ้าน่ะซื้อว่าจังใด
ขะหน่อยซื้อคำเหมือนนะพอ
ซื้อคำเหมือน
อเดซื้อสุดใจ
ชุดใหญ่
เขาเหมือนกับสุดใจซื้อม้วนมวนเท่าไอ้เนาะ
แต่ว่าพวกลูกนั้น
เป็น เป็นอ้ายเป็นน้องกันขะหน่อย
โอ้เป็นอ้ายเป็นน้อง
เป็นนายเป็นน้องกันแม่เลย
เดี๋ยวนี้พอให้ลูกประติดประกาศข่าวโฆษณาหาคนใจกล้าใจหาญมาสู่ฮบโจรอยู่บ้านของพ่อ
โดยขะหน่อย
แต่ว่าผู้ใดเหตุใดพอจะมีรางวัลใหญ่ให้เสด็จ
ห่วยแม่นอีหลีบ่นี่
เอาคักๆได้เฮาสองคน <laughs> ขั้นสัญญาพออันขน่อยขอถามซื้อเนี่ยพอซื้อซื้ออย่างน้อขน่อย
ซื้อพญาไก่สี
อันอันอันผู้นั้นซื้อจังไดอันผู้
นี่ เจ้ายิ่งเจ้ายิ่ง
ซื้อสบายสบายค่ำตัวไอ้
สบายคำ
สบายคำ
ป้าตก
โดย
อันผู้พ่อโบเพเวอันซื้อจังไดขน่อย
เจ้ายิ่งติ๋ว
เจ้าหญิงติ๋วโอ้ย
สบายติ๋ว
ไปสมัยอยากแค้นเด้ <laughs> เอาเนี่ยพอทุกสิ่งทุกอย่างด้านนี้มอบให้ขน่อยเป็นผู้จัดการย่าพออันยับเข้าไปพักผ่อนประทับอยู่ในราชวังเด้อขน่อยเด้อ
ยับเข้ามาพี่ลูกยับเข้ามาพี่
สู้ๆเด้อไอเด้อ
<laughs> บักพญาไอ้เสีย
เสียงมาแต่ใส่ได้อ
พ่อ
จอมโจรมาเลยโว้ย
โจรมาแล้วพ่อ
พวกมึงทั้งเบิด
เสียงมันอยู่ใส
มายอมรับความตายแต่โดยดี
อันยาพอบ่ต้องตกใจยาพอ
ไป
ประทับอยู่ในอันราชวังคอยสังเกตสถานการณ์เด้อยาพอเด้อ
เฮ้ยคืนคืนคืน
เอาตั้งมกตั้งใจลูก
พ่อ สบายข้ามยาหลายพ่อ
เป็นจะได้น้องละย่านอยู่บ่หรือบ่ย่านเดี๋ยวนี้ฮะ
มือนี่ละกูได้นัดมึงมา
ย่านอยู่หน่อยนึง
ฮอดมือกำหนดมือหมายแล้ว
ก็มาหลายแต่บัดนี้สิสู้ได้อีกสบ่ฮะอ้ายก่อนเป็นอย่างเดียวดิว้าย
แต่ว่ามันมันมาสามคน
ฮะ มาสามเท่าสอง
เอา
แต่ว่าเฮาสองคนแต่ว่าบักนั้นมันน้อยกว่าหมู่
ที่สู้ ว้ายน้อยอยู่ใสเดียวดิ
อ๋อ ห่ามึงอยู่ดีกับพี่คนกล้าอยู่ดี
น้อยจะได้คือหมูนี่บัดนี้
เอาจะได้สิให้อ้ายเขาไปต่อสู้หรือว่าน้องสิเขาไปต่อสู้
โอ้
โอ้ยหยุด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 
เฮ้ย
ซ้ำนี่ดิน้องจัดการดิ
เอาไอ้เสื้อมือเจ้า
เฮ้ย อันบักกระด้วนเนี่ยมันกินลายได้ข่อยเบิ่งดิ
เออแท้
สงสัยพอมันได้เลี้ยงแต่หมูซะเนี่ยเดี๋ยวสิจัดการอีก
เชื่อเฮ้อเฮ้อ
เอาสู่เด้อน้องลาสู่เด้อ
เชื่อ เฮ้อ เชี่ยเฮ้ เฮ้ เชี่ยเฮ้ เชี่ย
เอา
สู้เขา
มันน้อยๆเนี่ยมันบกแข็งแห้งไปได้ดอก
สู้เขา เชี่ย เฮ้ เฮ้ย
บักท้องมันโซนมันกินหลายมันคือสิบ่มีแห้ง จัดการจัดการสนใจจัดการเลย
เฮ้ยสู้เขาสู้เขา
เอา
โอ้ย
ตายไปแล้วไล่นึงไปแล้วไปแล้ว
กูเลย เฮ้ยเฮ้ยไปแบบนี้ เชี่ย
เอาอีกน้องลายังอีก
เฮ้ เฮ้
บักนั้นมันกับบ่อ้วนบ่พี่บ่ได้มันจอย
ย่างเห่าหันเนี่ย เชี่ย
เออสู้สู้เขา ระวัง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 โต
โอ้ยหามึง มันยัง
บักนี่มันสูงโยกเด้อบักนี่เด้อ
เฮ้ยถีบมันถีบมันถีบถีบ
เอา เออ
กูบอกให้มึงถีบเขามันไม่ได้เขาถีบมึง
แสดงว่ามันกินใบกระท่อมหลายบักนี่มันจอย
มันคือเปลือกแท้
ว้าย สัตว์ประหลาดมากบักนี่
ไปแบบนี้
เออตายเพราะมึงบักนี่
โอ้
แนวนี้ก็เอามา
ย สู้เขาสู้เขา เฮ้ย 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 โอ้ย
โอ้สีมือบ่ธรรมดาสุดใจ
เฮ้ยแกส่งแกส่งแกส่ง
โอ้
เดี๋ยว ได้ซ้ำนี่บ่ฮะ
มัน มันเห็ดของแท้ได้ป่ะ
ฮะ
โอ้
ดิ
ย
ง่าย
บางทีเขาอะไร กูเองเว้ย
<laughs> ไอ้ที่สูบักสุดใจได้เดี๋ยวดิ
เอาล่ะยังอยู่โตเดียวยังอยู่โตเดียวขามันถิ่มลง เอาเลยเอาเลยระวังระวัง เอา เอาเป็นจะไหนไหวอยู่บ่น้องละ โอ้หมอนี่มันคือ
เอาสู้เขาไอ้สู้เขาจัดการมันหลดเฮ้ยขามันหลดเฮ้ยเฮ้ยเป็นจะได้บัดดิขามันหลดนี่ฮะเอ้ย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 ไผสิสู่เขาได้ฮะนี่เห็นบ่
เป็นจังไดลูกล่ะ
พอไปยังนี่สุดใจขาโจรได้แล้วเดี๋ยวนี้เห็นบ่
ชนะแล้วแม่นบ่
ชนะแล้ว
โอ้ย
สุดใจเก่งบ่สุดใจเก่งบ่
เก่งเก่งเก่งลูก
เออจังซี่เหรอ
โจรตายแล้วบ่พ่อ
พ่อเดี๋ยวผมไม่คำสีเว้าเลย
เอ้ย
พ่อพอดีใจเด้
แต่ว่าพอดิ
เอามันไปขังคุกขี่ไก่
ว่าย
พ่อ
ตายยังมาทุกกูอยู่บ่บัดนี้
เฮ้ยติวโจรตายแล้วเอ้ยเย้ไอ้เขาเหมือนเก่งอีหลี
โอ้ย ดีมุกดีใจเด้แม่ไง
โจรตายแล้วไอ้เขาเหมือนเก่งอีหลีเนาะไงเนาะ
เก่งได้แต่ใดสุดใจได้เป็นคุ้มค่าโจรได้
ไอ้สุดใจเป็นผู้
ห้วยห้วยห้วย
ฮะ
หา
เขาเหมือน
เอาไอ้เขาเหมือน
เป็นจังไดลูก
ไอ้เขาเหมือนเจ็บหลายพ่อไอ้เจ็บหลาย
โอ้ย
อัน
พ่อ
โดยอันมดแห้งขน่อย
เบิดแห้งแล้วโอ้ยจะได้รางวัลใหญ่อะเสด็จมาเนี่ย
เห็นบ่จะพอ
เอาเอา มาพี่มาพี่
พ่อเขาอยู่กับตีอะไรบ่
สุดใจเก่งบ่สุดใจขาดโจรได้แล้วสามสี่คนพุ่น
เก่งทั้งสองนั่นแหละลูก
เนี่ยพอทุกสิ่งทุกอย่างกัอย่าสุลืมเด้อครับคำบอกคำวานั่นนะขน่อย
โอ้ยย่าพ่อบ่ลืมดอกลูก
แม่นละพ่อ
เดี๋ยวนี้พ่อจะมอบให้เด้
มอบหยังละพ่อ
เดี๋ยวนี้พ่อว่าสิมอบลูกสาวแต่ว่าดันมอบให้บ่ได้สะเดลูก
ห่วย
ฮะ
เป็นจะ
เอา
คัน
ไหนจะพอ
บ่
สิมอบให้หมออ้ายก็ย่านเสียใจหมอน้อง
วาย
เฮ็ดจะไหนบัดนี้
เดี๋ยวนี้พ่อจะมอบเป็นก้อนเงินให้พวกลูกทั้งสอง
เสด็จ อันแล้วแต่ยังพอเห็นสมควรดอกขน่อย
เป็นเงินบ่จะพอ
ยุใส ยุใสเตียวเงินเอามาให้พ่อในลูก
เอาเอาจังสันบ่พ่อไอ้เขา
โอ้ย
เอาจังสั้นแล้วลูก
เหมือนเป็นจังไดเมื่อยบ่ไอ้
โอ้ย
ไอ้เขาเหมือนเจ้าเก่งอีหลีไอ้
โอ้ยเฮ็ดสุดสีมือแล้วเนี่ยนางเอ้ย
แต่กี้พอว่าสิมอบให้ลูกสาว แต่ว่าพวกลูกนั้นมาสองคนกสิมอบให้หมออ้ายกะย่านเสียใจหมอนอเดี๋ยวนี้พอจะมอบเป็นกองเงินให้กองหนึ่งให้ลูกไปปั่นกันเด้อลูกเด้อ
โดยขน่อยเอา
เอากันเป็นจังสั้นกับบ่ว่าหยังดอก
ฮับไว้สุดใจฮับไว้
ขะหน่อยไอ้เฮ็ดจะได้เงิน
ไม่ได้มาแล้วก็เอาเมื่อปั่นกันคนละเครื่องตัวน้อง
พอ
เอาจังสั้นบ่เอาไปไปไปกันได้แล้วก็สิพาไปได้อบัดนี้
ก็ได้ เอา คัดสันนอนเมียนเงินเงินไว้ไอ้สิบอกกับเนี่ยพอเพิ่นน้อยหนึ่ง
โดยกระสั้นบะน้องจะไปก่อนได้เดี๋ยวนี้ฟ้าวได้เดี๋ยวนี้
เอาคันฝ้าวกับไปก่อนบ่เป็นหยังน้องหลาเด้อถือถือดีๆเด้อ
เดี๋ยว เดี๋ยวน้องไปก่อนได้เด้อ เออบ่ต้องห่วงเดี๋ยวน้องไปก่อนเดี๋ยวนี้
จังสีดอกยาพอเอ้ยทุกสิ่งทุกอย่างขน่อยก็ได้เฮ็ดสุดความสามารถมาสุดมาซอยยาพอแล้ว
พอกับภูมิใจหลาย
บัดนี้ก็สิถึงข้าวที่ขออนุญาตกราบลายาพอกับองค์หญิงในกลับเมื่อบ้านเกิดเมืองนอนสะก่อนดอกขน่อย
อุ้ย อันกินข้าวกินน้ำกินข้าวแลงอยู่นี่เป็นหยังพอให้ไอ้เขาเหมือนแล้วกินข้าวก่อนจังกลับบ่ได้บ่
ๆแต่ว่า คำเหมือนนั่นเพิ่นก็จะกลับบ้านกลับซองแล้วลูก
บ่เป็นหยังดอกองค์หญิง
แต่ว่าคำเหมือนเอ้ยคันว่าลูกมาไกลๆทิศๆ
ขน่อย ขน่อยนะมาหลาย หลายเดือนแล้วอยากกลับบ้านสะดอก
กลับบ้านกระสันโชคดีเด้อไอ้
เอาไว้จังสีเนาะยาพอเนาะโอกาสหน้าฟ้าใหม่คันขน่อยได้เดินทางมาเมืองยาพอกสิมาเยี่ยมมายามเด้อองค์หญิงเด้อ
เอาจังได เอาตามใจลูกลูกเอาเดินทาง
โดยไอ้
ขน่อย
ปลอดภัยได้ลูกเด้อ
ขออนุญาตเดินทางกลับเด้อขน่อยเด้อ
ไอ้เขาเหมือนนาสิกินข้าวแลงนำกันก่อนจังเมื่อบ่ได้บ่ไอ้
บายบายเด้อองค์หญิงเด้อ
โดยบ๊ายบาย
อยู่ดีมีแห้งยาพอ
เอาโชคดีโชคดีลูก
ขน่อย เดินทางกลับ
โอ
ไอ้เขาเหมือ้น
ยสบายคำเอ้ยพ่อน่ะก็ดีมกดีใจบ้านเมืองของเฮาจะอยู่เย็นเป็นสุขสันติโลก
เป็นหยังพอคือให้ไอ้เขาเหมือนเมื่อไว้เถอะพอ
โอ้ยคำเหมือนนั่นเพิ่นก็มาดนแล้วโลกเพิ่นก็จะกลับบ้านกลับซองแต่ว่าลูกนั่นสิโศกสิเศร้าไอ้หยัง
พอไอ้เขาเหมือนเป็นคนผู้จบผู้งามผู้เก่งปานนั้นลามามานี่ละพ่อเอ้ยพ่อลาพ่อแต่แนมเนื้อเห็นหน้าใส่ผู้เสือคำเหมือนสะเทือนใจเอ้ยน้องคิดโตไอ้คำเหมือน
บ่ต้องโศกต้องเศร้าดอกโลก
โอ้ยเดโนแนมเห็นสายหัวใจโมพออยากนำบอกอายบัดกายหน้าได้แต่เดียมโหหัวว่าเขาจากแล้วเป็นอย่างไรเขาเหมือนยังไง สวัยคำตื่นเต้นเอาโลดพ่อ
บ่ต้องโศกต้องเศร้าดอกลูกคันว่าแม่นครูแน่นของลูกเขาก็จะกลับมาหาลูกนั่นคือเก่านั่นแหละลูก
โอ้ยหูว่าเขาจากแล้วเป็นดังอะไรหาอีพ่อเอ้ย ละเห็นกันเพียงพอตา ปัดว่าเป็นเอาให้ น้ำตาไหลขันลง เก เอ็มน้ำสายใจหมูอีพ่อเอ๋ย
บ่ต้องโศกต้องเศร้าดอกลูก พ่อก็ยังเว้าอยู่
พ่อนางเอ้ยจากว่าศาสตร์ใดโน จังอาสิมาเด้อพ่อเอ้ย อยากอายเว้าว่าฮักเขาอีพ่อเอ้ยเด้อพ่อเอ้ย พ่อ
บ่ต้องโศก
คิดฮอดอายเขาเหมือน
พ่อเว้าแล้ว คันว่าแม่นครูแน่นของลูกเขาก็จะกลับมาหาลูกนั่นคือเก่าเมื่อนี้พอว่าพ่อน่ะก็เมื่อยพอแห้งแล้วเฮาต้องเข้าไปพักผ่อนนะลูกเนาะ
โดยพ่อคันว่าจังสันแล้วถ้าเป็นคู่เป็นสายแน่จริงจะได้พอกันไหมเป็นบ่พ่อ
แม่นลูก
ไปเถอะพ่อ
ไปลูกไป